ว้าย เฮ้ย เยอะ
Now I am one with my spear.
ตาย เฮ้ยอ๋อไม่ตาย ไม่ตาย มาพบกับท่านแม่ทัพ Zilong ค่ะ เป็นสาย fighter นะคะ ช่วงนี้ก็ปล่อย joy ๆนะคะ ไม่ได้ลง rank <laughs> มาดูกันค่ะ ออมจะเล่น Zilong ขึ้นหรือเปล่า ไปรับชมกันเลยครับ มา เราจะเจอใครนะ เราไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดู map เลย เอา skill หนึ่ง
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
วิ เปิดตัวเปิดใจไปแล้ว skill หนึ่ง
It would take an army to stop me.
อ้าว เหมือนเขาจะอยู่กลางกันเพื่อแบบนี้ก็สวยสิ ท่านแม่ทัพบุกดี อุ๊ย
Tranquil as a poem, but raging within.
เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่ เฮ้ย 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 ใครอะเฮ้ย เฮ้ย
Nothing scares me, not even death.
ว้าย ช่วยด้วย <laughs> อุ้ย เฮลเคิร์ด skin สวยมาก ทำไม skin เฮลเคิร์ดสวยจัง
A bright future awaits us.
สวยมาก สีม่วง ท่านแม่ทัพ Zilong มาแล้ว
Retreat is never an option.
เฮ้ย เฮ้ย ว้าย เฮ้ย เยอะ
Now I am one with my spear.
ตาย เฮ้ยอ๋อไม่ตาย ไม่ตาย เป็นไปได้ เป็นไปได้ยังไง โอ้โห เอื้ออุ้ย
It would take a hero never fade!
ได้เวลาของเรา นี่ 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 ได้เวลาของเรา ได้เวลาเฉิดฉายเอื้อ
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
เฮ้ย อื้อหืออย่าบอกว่ามี flicker นั่นไง เฮ้ย โอเค อือหือ
Your impudence will not be tolerated.
เฮ้ย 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 งัดไม่โดน
Weapons are meant to protect, nothing else.
ไปหา แองเจลาดีกว่า แองเจลา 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 เฮ้ย แฟนนี้ไปหาแล้ว
Yeah!
<laughs>
Heroes never fade!
โอเค ปล่อยไปก่อน
It would take an army to stop me.
โอ้ยงัด อีกนิด เดียว อือหื อุ้ย อุ้ย นี่ งัดผิดชีวิตเปลี่ยน นี่ไปแล้วท่าน Zilong นี่ อุ้ย ไหน นี่โดนงัด โดนงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โดนงัดไปเลยท่าน Zilong
Arm yourself and stand by me.
ขโมย คลิปงัดมา แล้วก็จ้วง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  จ้วง จ้วง นี่ขโมยคลิป
Happiness is found from within, not in others.
แล้วเราก็ ไปตีป้อม ไม่มีใครมาขัดขวางจังหวะของเรา ของท่านแม่ทัพไปได้ นี่ นี่เขาอยู่กลางกันหมดแล้ว เออรอท่านแม่ทัพด้วย ท่านแม่ทัพกำลังไป เหมือนจะมีคนมาหาเรา
Your whole body is a weak spot.
วิ่งเร็วจัง วิ่งเร็วจริงๆ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราแย่งคลิป นี
It would take an army to stop me.
่ เราเกิดมาเพื่อขโมย อือหือ ซุ่มซุ่ม
Only the fearless heart can soar to the heavens.
อุ้ย
Be mighty, be righteous.
เอ้ย นี่เฮ้ย มันจะล่าสิง แต่เราก็ไม่กลัวหรอกนะ ขโมยคลิป
A bright future awaits us.
นี่ อุ้ยล่าง ขโมยคลิป ขโมยต่อไม่รอแล้วนะ
Weapons are meant to protect, nothing else.
นี่ แย่งเลย แย่งเฮลเฟิร์ส
Our turret has been destroyed. An enemy has been
จะงัดแล้วนะ งัดแล้ว เออ
Your team destroyed a turret.
ฝั่งนั้นไม่กล้าออกมาจากป้อมเลย
Arm yourself and stand by me.
อุ้ย โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สุดยอด ดึงคีป โดนทุกอย่างยกเว้นฮีโร่ เอาแล้ว เอาแล้ว เซฟซันแล้ว อ เออ อืม โอ้โห นี่ป้อม
Team
เฮียวเคิร์ดไม่กล้าออกมา
Nothing scares me, not even death.
นี่ สวยแล้วสวยแล้ว เฮียวเคิร์ด อุ้ยแต่เฮียวเคิร์ด skill skin สวยอะ
Your whole body is a weak spot.
เอาจะงัดแล้วนะ อืม อุ้ย โอ้โห
An enemy has been slain.
ท่านแม่ทัพต้องหนีเสียแล้ว
Tranquil as a poem, but raging within.
นี่ นี่
Yeah!
เออ สุดยอด
Victory!
ท่านแม่ทัพ ของเรา ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ไมค์ตัวเนี้ยเป็นไมค์ทดสอบนะคะ เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ อันเนี้ยเอามาใกล้ เอามาใกล้ๆนะคะ พอสังเกตว่าเอามาเอาไปไกลๆจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ ก็ไปแล้วเจอกันใหม่ค่ะ